เชฟจอมหอมครัววันนี้พามาเที่ยวสวนยางนะครับ บ้านแฟนผมเองครับ ที่ตรัง
สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูการเก็บยางการกรีดยางของคนใต้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันครับวันนี้
เชฟเป็นคนกรุงเทพครับ จึงไม่ค่อยมีบรรยากาศและธรรมชาติอย่างนี้สักเท่าไหร่ มาทีไรก็ถือว่าได้เป็นการพักผ่อนสมอง ได้เป็นการชาร์จแบตไปในตัวทุกทีครับ จะมีการเริ่มมากรีดยางตั้งแต่เช้าเป็นต้นไปเลยนะครับ ตั้งแต่ตีสามเลย ทิ้งไว้รอให้น้ำยางไหลออกมาก็ประมาณสายๆนี่แหละครับ ถึงจะมาเก็บกันได้ เชฟก็จะมาไล่เก็บน้ำยางตอนสายๆนะครับ แล้วก็นี่คือชุดเก็บยางของเชฟนะครับ จริงๆแล้วจะใส่รองเท้าบูทด้วยนะครับ ส่วนนี้มีที่ประมาณแปดไร่ครับ เชฟก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ ว่าจะขายน้ำยางได้กี่บาท เก็บเสร็จก็เทน้ำยางมารวมกันให้หมดครับ
ต่อเจ้าไปเอาบอกมาหน่อย เดินไม่ได้กูเกลียด อ้าวขี้ยางล้นไปแล้ว อ้าว ขี้ยางล้นไปหลายครั้งแล้วนะ
ที่นี่คือที่รับซื้อน้ำยางครับ เราเก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด กิโลครับวันนี้ เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ ถือว่าเป็นรายได้ดีทีเดียวนะครับ